คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันไหมครับทะเลสวยมากนะครับชาวต่างชาติก็นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ว่าล่าสุดครับมีคำสั่งย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันหลังจากที่ปปช.สุ่มตรวจสอบครับมีการไปลงพื้นที่เรื่องของตรวจสอบการจำหน่ายตั๋วแล้วเป็นการลงพื้นที่โดยไม่แจ้งล่วงหน้าปรากฏว่าปปช.ไปเจอความผิดปกติในการจำหน่ายตั๋วที่อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่ามันดูไม่โปร่งใสครับ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าได้มีคำสั่งย้ายว่าที่ร้อยเอกฤทธิกรนุ่นลอยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาออกจากพื้นที่ในระหว่างที่ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานายยุทธนาวิมลเมืองหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังในฐานะชุดตรวจสอบมาตรการป้องกันการทุจริตที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาตินำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบการขายบัตรค่าบริการผ่านเข้าไปในอุทยานแห่งชาติโดยไม่แจ้งล่วงหน้าเป็นการสุ่มตรวจครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบที่เกาะสี่จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือเกาะแปดก็จะมีสัญลักษณ์รูปของหินเรือใบ
ค่ะ
สวยมากนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปดำน้ำกันเยอะนะครับทีนี้จากการตรวจสอบของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังพบว่ามีการจองตั๋วคนไทยครับในระบบ จำหน่ายบัตรบริการอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า e-ticket จองมาไม่เกิน สิบ คนขายในราคาคนไทยผู้ใหญ่คนละ หนึ่งร้อย บาทเด็กก็คนละ ห้าสิบ บาทต่อเรือ หนึ่ง ลำแต่พอไปตรวจนับจำนวนนักท่องเที่ยวหน้าหาด ปรากฏว่าเอ้า where are you from ไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีคนไทยครับแต่กลับไปเจอชาวต่างชาติ ห้าสิบ คน
อืม
ซึ่งปกติถ้าเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวจะต้องจ่ายผู้ใหญ่คนละ ห้าร้อย บาทและเด็กอีก สองร้อยห้าสิบ บาทส่วนต่างมันเยอะนะคุณผู้ชม
คนละเรต
อ่าเลทคนไทยถ้าสมมติมีการแจ้งในระบบที่บอกไปอ่าตีสักสิบคนจริงๆไม่ถึงด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม
ก็จะ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยอันนี้ห้าสิบคนถ้าเก็บคนละห้าร้อยจะตก
อา
สองหมื่นห้าพัน
ก็หลายเท่านะ
หลายเท่าตัวมากคุณผู้ชม
คือจากหลักพัน
ใช่ใช่
จากจ่ายหลักพัน แต่ว่าคือในความเป็นจริงนี่ควรจะได้หลักหมื่น
ครับแต่กลายเป็นว่าเก็บหลักพันหรือจริงๆเก็บหลักหมื่นแต่แจ้งเป็นหลักพันในระบบอันเนี้ย
อา
ปปช.ก็เห็นว่าอาจจะเข้าข่ายเป็นขบวนการฉีกตั๋วผีหรือไม่ขณะนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป นายอรรถพลบอกเพิ่มเติมว่าก็พร้อมให้ความเป็นธรรมในการตรวจสอบ โดยหากคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงตรวจสอบแล้วไม่เจอว่ากระทำความผิดก็จะให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ แต่ถ้าพบว่าผิดจริงก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ พาคุณผู้ชมย้อนดูตัวเลขสถิติการจัดเก็บรายได้ของอุทยานแห่งชาติ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แห่ง และวนอุทยานแห่งชาติ เก้า แห่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันหน่อยนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตุลาคมปี หกหก จนถึงกันยายนปี หกเจ็ด ครับ กรมอุทยานแห่งชาติมีเงินรายได้จากค่าธรรมเนียมเข้าอุทยาน สองพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ และถ้าไปดูอุทยานที่จัดเก็บรายได้สูงสุด ห้า อันดับแรก อุทยานที่สูงที่สุดได้แก่อุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีที่กระบี่ จำนวนกว่า หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท รองลงมาอันดับสองเนี่ยคุณผู้ชมนี่เลยที่เป็นข่าวนะครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงา สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดที่ระยอง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ตามมาด้วยอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ เรื่องนี้ครับ